ด่วนเลยครับ footage จากเมื่อคืนนี้นะครับเราก็ตัดกันด่วนเลยจากบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดได้ส่งฟุตตัวคันจริงของ Honda Civic e:HEV ใหม่ ซึ่งจะโชว์โฉมตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับ ก็คือวันที่ 24 มีนาคมนี้ที่บูธของ Honda ในงานบางกอก International Motor Show ที่เมืองทองธานีนะครับ เปิดจองสิทธิ์ที่งานและที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ โดยจำหน่ายทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 2 รุ่นในการตกแต่ง ราคาประมาณการมีดังนี้นะครับ คือรุ่น e:HEV EL+ ไม่เกิน 1,150,000 บาท และรุ่น e:HEV RS ก็คือรุ่นท็อปนะครับ ราคาไม่เกิน 1,270,000 บาท จะทำการเปิดตัวและจำหน่ายอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายน 2565 นี้ จุดเด่นของ Honda Civic e:HEV ใหม่นี้ก็คือเป็นขุมพลังไฮบริดทำงานร่วมกันของมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร Direct Injection Atkinson Cycle DOHC 4 สูบ 16 วาล์ว เกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผันต่อเนื่องไฟฟ้า eCVT และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน นอกจากความแตกต่างในด้านขุมพลังแล้วนะครับ Honda Civic e:HEV ใหม่นี้ ก็จะมีออปชันที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ คนที่เป็นเจ้าของ Civic Turbo รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โฉมนี้รุ่นที่ 11 ก็อาจจะมีคำตอบคำถามในใจมากมายนะครับ แต่มันเกิดขึ้นแล้วใน Civic e:HEV ใหม่นั่นก็คือเบาะนั่งด้านหลังสามารถพับลงได้นะครับ เชื่อมต่อกับห้องสัมภาระสามารถวางของได้ไม่เท่านั้นนะครับ ก็ยังเพิ่มช่องปรับอากาศสำหรับเบาะแถวที่ 2 ครับ ซึ่งทั้ง 2 ออปชันนี้นั้นก็ไม่มีใน Honda Civic Turbo รุ่นล่าสุดนี้ครับ ช่องเชื่อมต่อ USB 2 ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และที่ชอบมากใน Honda Civic e:HEV ใหม่นี้ก็คือล้อแม็กนะครับ เป็นลายใหม่ 18 นิ้วนะครับ ซึ่งก็อยากจะนำไปใส่ในรุ่นท็อปนะครับ รุ่น Turbo ซึ่งในรุ่น RS นั้นก็มีเพียงขนาด 17 นิ้วเท่านั้น โฉมหน้าโดยรวมก็จะเหมือนกันนะครับ ระหว่างตัวขุมพลังไฮบริดแล้วก็ขุมพลังเทอร์โบ แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาในขุมพลังไฮบริดนั้นก็คือโลโก้ H Mark เป็นตกแต่งกรอบสีฟ้ามีลายโครเมียมคาดที่กระจังหน้า แล้วก็สัญลักษณ์ e:HEV ที่ด้านท้าย ไฟหน้าตกแต่งด้วยโครเมียม พร้อมไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันก็เป็นแบบ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า สปอยเลอร์หลังสีดำสัญลักษณ์ RS ที่ด้านท้ายในรุ่นท็อปนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED แล้วก็มีเสาอากาศแบบครีบฉลาม Civic Turbo รุ่น Top RS นั้นก็จะเป็นปลายท่อคู่นะครับ สวมปลอกโครเมียม แต่ใน Honda Civic e:HEV ใหม่นี้จะออกท่อเดียวเป็นปกตินะครับ แต่ก็ยังตกแต่งโดยการสวมปลอกโครเมียมมาให้ด้วยครับ เบาะหนังกลับและวัสดุหนังสังเคราะห์ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง พวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีแดงพร้อมกับ Paddle Shift แป้นเหยียบคันเร่งและก็แป้นเบรกนะครับจะเป็นแบบสปอร์ต มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลขับขี่แบบ TFT ขนาด 10.2 นิ้ว ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับรองรับการเชื่อมต่อของ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วก็ Android Auto พร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียง Siri อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมเครื่องปรับอากาศด้วยกุญแจรีโมท ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา Honda Connect เทคโนโลยีเชื่อมต่อรถยนต์ที่ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน กลายเป็นฟังก์ชันมาตรฐานแล้วครับสำหรับรถยนต์ Honda รุ่นใหม่นั่นก็คือระบบ Honda Sensing เป็นแพ็กเกจระบบความปลอดภัยที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้านะครับที่ความเร็วต่ำระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกช่องทางเดินรถระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่แต่ก็ยังคงไม่มีระบบเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนะครับที่หรือว่า blind spot ซึ่งผมก็คิดว่าตรงนี้นะมันจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองไทยมากกว่าในยามที่ฟ้าฝนหรือว่ามืดครึ้มรวมถึงเวลาเราติดฟิล์มหนานะครับเวลาค่ำคืนการที่ว่ามีเตือนที่ blind spot มันจะเป็นแสงมันทำให้เราเป็นจุดสังเกตได้มากนะครับแต่ก็ยังคงมีระบบดั้งเดิมของ Honda นั่นคือระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับ Honda Lane Watch นะครับซึ่งจะแสดงเฉพาะด้านซ้ายเท่านั้น ขณะที่กล้องถอยหลังนั้นก็จะมีเฉพาะกล้องเดียวคือมองด้านหลังแต่ว่าปรับมุมมองได้ 3 ระดับนะครับยังไม่มีกล้องมองรอบคันรวมถึงยังไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะที่กันชนหน้าและกันชนท้าย Full Hybrid e:HEV จะเป็นเทคโนโลยีหลักในกลุ่ม XEV นะครับของ Honda ซึ่งจะลงตัวกับการใช้งานในปัจจุบันนะครับในช่วงระยะการเปลี่ยนผ่านนี้ระบบไฮบริดก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับเพราะว่ายังจะต้องเดินทางในเชื่อมแต่ละจังหวัดนั้นความสะดวกมันจะมีมากนะครับแล้วก็พิสูจน์แล้วว่ามีความประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานเช่นกันนะครับจะมีสีภายนอกทั้งหมด 6 สีด้วยกันโดยสีดำคริสตัลมุกนี้นะครับก็จะมีเฉพาะรุ่น e:HEV RS คือรุ่นท็อปนี้เท่านั้นสีภายในมีทั้งหมด 2 สีได้แก่สีดำและสีเทาเบจซึ่งขึ้นอยู่กับสีภายนอกโดยรุ่น e:HEV RS หรือรุ่นท็อปนั้นสีภายในจะเป็นสีดำเท่านั้นครับ